สวัสดีกับบรรยากาศยามเย็นครับผม วันนี้นะครับ ไม่ต้องรดน้ำแล้วนะครับ พริก เนื่องจากธรรมชาตินะครับ มารดน้ำให้นะครับ โอ้ สดชื่นมากเลยนะครับ ทั้งพริกทั้งมะเขือนะครับ ที่ได้ปลูกเอาไว้นะครับ สวยมากเลยครับ พริก มะเขือ มะละกอนะครับ เป็นการปลูกรอบบริเวณสระนะครับ นี่ บรรยากาศยามเย็นๆ บรรยากาศดีมากเลย หลังฝนตกนะครับ ก็พอชุ่มฉ่ำนิดหน่อยนะครับ ตกไม่นานนะครับ พอเปียกนะครับ พอเปียก <laughs> พอถนนลื่น เดินติดรองเท้า แต่ก็มีน้ำขังนิดหน่อยเหมือนกันนะครับ นี่ พอดีเลย ตกรอบบริเวณ <laughs> ไม่ต้องรดน้ำนะครับ เยี่ยมมากครับ สำหรับยามเย็นวันนี้ เอ๊ะ วันนี้วันที่อะไร 19 หรือ 20 นะครับ ไม่ค่อยจะรู้วันที่กันนะครับ <laughs> ถ้าไม่ทราบว่าที่ไหนฝนตกบ้างนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับ ช่วงนี้ไม่ทราบว่าฝนฟ้าหลงฤดูหรือเปล่า หรือว่ายังตกอีกต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ไม่ทราบ ติดตามชมกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ